เอนไซม์ เอนไซม์คือโปรตีนชนิดหนึ่ง มีหน้าที่พิเศษต่างจากโปรตีนทั่วๆไป มีคุณสมบัติในการเร่งปฏิกิริยาทางชีวเคมีภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต เอนไซม์เปรียบเสมือนเป็นตัวกระตุ้นการทำงานของทุกระบบในร่างกาย แม้กระทั่งการหายใจ การคิด การเดิน หรือการนอนก็ต้องใช้เอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารพวกวิตามิน แร่ธาตุที่จำเป็น สารอาหารเหล่านั้นจะมีประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อมีเอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา โดยปกติร่างกายสามารถผลิตเอนไซม์ได้เอง แต่เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็จะผลิตเอนไซม์ได้น้อยลง และจากการบริโภคก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ร่างกายสูญเสียเอนไซม์ ร่างกายเรามีเอนไซม์อยู่จำกัด แต่ต้องใช้เอนไซม์ส่วนใหญ่ไปกับการย่อยอาหาร ซึ่งในอาหารมีเอนไซม์ แต่เมื่อถูกนำไปปรุงสุกด้วยความร้อน เอนไซม์เหล่านั้นจะเสื่อมคุณภาพจนไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ส่งผลให้ร่างกายได้รับเอนไซม์สำหรับการย่อยที่ไม่เพียงพอ ร่างกายจึงจำเป็นต้องดึงเอาเอนไซม์ที่ใช้ในการเผาผลาญพลังงานมาช่วยในการย่อย เมื่อร่างกายดึงเอนไซม์ออกมาใช้แบบนี้เป็นประจำ ทำให้เอนไซม์ในการเผาผลาญน้อยลงไปเรื่อยๆ ส่งผลให้ร่างกายผลิตเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆได้น้อยลง การเร่งปฏิกิริยาเคมีเพื่อเผาผลาญสารอาหารและสร้างพลังงานก็เสื่อมลง การสร้างภูมิต้านทานก็ลดลง ความสามารถในการสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะต่างๆก็ด้อยลงไป จึงเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคแห่งความเสื่อมมากมาย เช่น ความดัน เบาหวาน มะเร็ง ไมเกรน ปวดเข่า ปวดหัว อัมพฤกษ์ และสุดท้ายชีวิตก็จะดำรงอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเอนไซม์ เอนไซม์มีในอาหารทั้งที่เป็นพืชและสัตว์ แต่เอนไซม์ที่ได้จากอาหารจะเสื่อมคุณภาพในอุณหภูมิสูงกว่า 47 องศา เป็นเรื่องยากมากที่เราแทบจะไม่สามารถทานเนื้อสัตว์ดิบๆได้เลย เพราะอาจจะเจอพยาธิหรือโรคอื่นๆที่ติดมากับเนื้อสัตว์นั้นๆ ในขณะที่การรับประทานผักส่วนใหญ่ก็มักจะผ่านความร้อน ทั้งการต้ม การผัด การทอด แม้เราจะได้สารอาหารจากอาหารเหล่านี้ แต่เราจะไม่ได้เอนไซม์จากผักเลย คงเหลือแต่การทานผักและผลไม้แบบดิบๆสดๆ เช่น ผักสลัดที่ยังคงเพิ่มเอนไซม์ในร่างกายได้เท่านั้นแต่ในยุคปัจจุบันมนุษย์ส่วนใหญ่ได้รับเอนไซม์ที่มาจากอาหารที่เป็นผักดิบและผลไม้สดน้อยกว่าอาหารที่ผ่านการปรุงด้วยความร้อน ทำให้ต้องสิ้นเปลืองเอนไซม์ที่ใช้สำหรับการย่อย และเอนไซม์ในการเผาผลาญอาหารอยู่ตลอดเวลา มนุษย์ส่วนใหญ่จึงตกอยู่ในภาวะเอนไซม์ในร่างกายไม่สมบูรณ์นายลีชิงยุน ชาวจีนที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกคือ 256 ปี เขารับประทานอาหารมังสวิรัติอย่างเดียว และอาหารสดจำนวนมาก ทั้งจากผักและผลไม้สด ซึ่งหมายถึงเขามีเอนไซม์จากอาหารเพิ่มเข้าสู่ร่างกายอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามีเอนไซม์ย่อยโปรตีนไม่มากพอ โปรตีนก็ย่อยไม่สมบูรณ์ ก็จะรั่วซึมเข้ามาในระบบเลือด และกลายเป็นสิ่งแปลกปลอม ที่ร่างกายคิดว่าเป็นศัตรู จึงสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาทำลาย จึงก่อให้เกิดโรคต่างๆขึ้น ซึ่งเอนไซม์ย่อยโปรตีนได้แก่ เอนไซม์ที่มีชื่อว่าปาเปน เป็นเอนไซม์ที่ผลิตได้จากมะละกอ ซึ่งทำหน้าที่ย่อยสลายโปรตีนให้เล็กจนเท่ากรดอะมิโน และเอนไซม์บอมมิเลน ซึ่งได้จากแกนของสับปะรด เอนไซม์2ตัวนี้มีอยู่ในเอนไซม์ KL-N เอนไซม์ KL-N เป็นเอนไซม์ที่สกัดมาจากพืช 100% ผ่านกระบวนการสกัดที่ทันสมัยที่สุด ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก ISO GMP GAP GQP ที่สกัดเอาแต่เอนไซม์ด้วยเทคโนโลยีสูงสุดจากโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันอันดับหนึ่งของประเทศจีน ใช้นวัตกรรมที่จดสิทธิบัตรแล้ว ชื่อ Membrane Separation เป็นนวัตกรรมที่สามารถนำส่งสารอาหารเข้าสู่ผนังเซลล์ได้ทันที เอนไซม์ KL-N มีพลังงานสูง สามารถย่อยแป้ง ย่อยไขมัน ย่อยสารพิษ ย่อยเซลล์ที่ตายในร่างกายได้ ซึ่งเอนไซม์1ตัวจะทำหน้าที่1อย่าง ในเอนไซม์ KL-N มีเอนไซม์รวมมากที่สุดถึง 520 ชนิด เป็นเอนไซม์ที่ดีที่สุด ร่างกายสามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันที ทางงานวิจัยพบว่า ปริมาณเอนไซม์ที่เหมาะกับความต้องการของร่างกายมากที่สุดคือ ครั้งละ 5 กรัมต่อวันสำหรับคนปกติ และเอนไซม์ที่เหมาะสมที่สุดคือ เอนไซม์ชนิดผง เพราะว่าไม่ผ่านกรรมวิธีที่ทำให้สูญเสียคุณภาพ เอนไซม์ชนิดเม็ดจะสะดวกในการรับประทาน แต่จะต้องผ่านกรรมวิธีหลายขั้นตอน ก่อนที่จะออกมาเป็นเม็ด ทำให้เอนไซม์เสื่อมคุณภาพ ต้นทุนในการผลิตสูงกว่าที่เป็นเอนไซม์ชนิดผง แล้วถ้าในปริมาณ 5 กรัม ชนิดเม็ดจะต้องทาน 10-20 เม็ดต่อวันเลยทีเดียว ส่วนเอนไซม์ชนิดน้ำ ด้วยการเป็นน้ำจึงมีข้อระวังอย่างหนึ่งก็คือการปนเปื้อน เพราะว่าเอนไซม์ชนิดนี้เกิดจากการหมัก ในกระบวนการแบบนี้มักจะมีสิ่งปนเปื้อนที่ร่างกายไม่ต้องการ และระยะเวลาก็จะส่งผลต่อประสิทธิภาพของเอนไซม์ ยิ่งเก็บไว้นาน เอนไซม์ยิ่งเสื่อมสภาพ เพราะเอนไซม์บางชนิดจะมีฤทธิ์ที่ทำลายกันเอง เอนไซม์ KL-N เป็นเอนไซม์ชนิดผงที่มีเอนไซม์มากถึง 520 ชนิด ใช้ข้าวบัควีตเป็นตัวกั้นไม่ให้เอนไซม์ย่อยกันเอง ทำให้มีประสิทธิภาพสูง ไม่มีสิ่งปนเปื้อน รสชาติหอมอร่อย ไม่เหม็นหืน พกพาง่าย ชงได้กับน้ำอุณหภูมิปกติ หรือน้ำอุ่นไม่เกิน 47 องศา สามารถเลือกทานตอนท้องว่างหรือช่วงเวลาที่สะดวกได้ แต่เริ่มต้นขอแนะนำให้ทานก่อนนอน และตอนเช้าหลังตื่นนอน ปัญหาสุขภาพทุกอย่างจะหมดไป ถ้าร่างกายมีเอนไซม์สมบูรณ์ เพราะเอนไซม์เข้าไปซ่อมที่ต้นเหตุของระบบในร่างกาย